กลางดึกคืนหนึ่ง ผมขับรถกลับบ้านจากต่างจังหวัด ถนนหลักปิดซ่อม GPS พาผมเลี้ยวเข้าทางลูกรัง ป่าทึบสองข้างทางเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ไฟหน้ารถส่องได้แค่ไม่กี่เมตร สัญญาณโทรศัพท์หาย มีเพียงกล้องหน้ารถที่ยังทำงาน จู่ๆ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างยืนอยู่ริมทาง แต่พอมองด้วยตาเปล่า ไม่มีอะไรเลย ผมไม่กล้าจอด เหยียบคันเร่งผ่านไป หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก วันต่อมาผมเปิดคลิปจากกล้องหน้ารถ แค่อยากเช็คว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่สิ่งที่เห็นทำให้มือสั่น ในจอมีเงาดำรูปร่างคล้ายคนยืนหันหลังให้รถ หัวบิดเอียงผิดธรรมชาติ และที่น่าขนลุกที่สุด กล้องโฟกัสมันชัด ทั้งที่ตาผมไม่เคยเห็น ผมเร่งเสียง ถึงได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ถึงแล้ว ทั้งที่ตอนนั้นผมมั่นใจว่าในรถมีผมคนเดียว เมื่อเปิดดูช้าๆ ลง บางช่วงของวิดีโอหายไป เหมือนมีใครตัดต่อ แต่ในเสี้ยววินาทีก่อนภาพขาด กระจกมองหลังสะท้อนเงาใครบางคนนั่งอยู่เบาะหลัง ผมหาข้อมูลกล้องตัวนี้ พบว่ามันเป็นมือสอง เจ้าของเดิมหายตัวไปกลางป่าเส้นเดียวกัน และคลิปสุดท้ายของเขาจบลงที่เฟรมเดียวกันเป๊ะ คืนนั้นผมถอดกล้องออก วางทิ้งไว้ในลิ้นชัก แต่ตอนตี 3 มันเปิดขึ้นเอง หน้าจอแสดงภาพป่าลึก มืด ชื้น และเหมือนมีใครถือกล้องเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจอจะดับ ผมเห็นเงาตัวเองยืนอยู่กลางป่านั้น เช้าวันต่อมา รถผมยังจอดอยู่หน้าบ้าน แต่กล้องหน้ารถไม่เคยบันทึกคลิปของผมอีกเลย บางสิ่งในป่าไม่ต้องการให้คุณเห็นมัน แต่ถ้ามันเห็นคุณก่อน กล้องอาจเป็นสิ่งเดียวที่ยืนยันว่าคุณเคยอยู่ตรงนั้น หรือกำลังจะกลับไปอีกครั้ง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องฟังผียามดึก ยังมีบันทึกอีกหลายเรื่องที่ไม่ควรถูกเปิดฟัง